ฮัลโหล ฮัลโหล นิวเองค่ะ จาก Queen of Cups by New นะคะ หรือถ้าจะดูใน Facebook ก็มีนะ All You Can Read จะเป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเฟซเกี่ยวกับการอ่านไพ่ทาโร่สำหรับใครที่อยากจะเริ่มอ่านเองอ่ะเดือนนี้นะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงประจำเดือนกันยายน 2566 เนาะก็มาดูกันทีเนี้ยวันเดือนปีเกิดอยู่ใต้คลิปอันนี้ลงให้ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าการดูดวงของเรามันเป็นดูดวงแบบภาพรวมนะ ไม่ใช่การดูดวง ของใครบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันย่อมจะมีความคลาดเคลื่อน หรือเรื่องบางเรื่องเนี่ยอาจจะเกิดแค่เรื่องเดียว หรืออาจจะเกิดกับบุคคลนะคะ ประมาณนี้ไม่ใช่กับทุกคนและทุกเรื่องที่จะเกิดนี้ขอให้เข้าใจตรงกันนะคะ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจอ้าวทีนี้เรามาดู general ก่อน ชาวราศีมังกรในเดือนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง คุณได้ 4 ถ้วย 9 ไม้เท้าเดี๋ยวจะโชว์ไพ่นะคะ แล้วก็ Knave of Swords ไพ่บอกว่าช่วงนี้นะ ในไม่ช้าเร็วๆนี้เนี่ย คุณอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ค่อยเต็มอกเต็มใจสักเท่าไหร่ มีเกณฑ์ที่คนใกล้ตัวนะคะ เปลี่ยนพรรคเปลี่ยนใจ หรือว่าเปลี่ยนข้างให้ทะเลาะให้ระวังจะทะเลาะกับคนข้างๆนะคะ สนิทกันมากก็มีเรื่องให้ต้องรู้ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้ หรือใครบางคนนะคะ คนอาจต้องย้ายต่างถิ่นแดนไกลไปจากครอบครัว ต้องมีการขยับขยายโยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนจากคนที่สนิทเนี่ย นะ ถ้าไม่ย้ายบ้านย้ายงานก็ย้ายแผนกหรือย้ายโต๊ะย้ายมุมแล้วไปนั่งกับคนที่ไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ มันจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปโดยที่ถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหม จริงๆแล้วมันสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้น แต่มันไม่ใช่เรื่องที่เราคุ้นเคย เรียกว่าออกจาก comfort zone ของเราไป มันน่าจะดีแหละ แต่ว่าใจเรายังอาจจะ ไม่ค่อยคุ้นกับมันสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องการงานแบบเจาะจงกันบ้าง พูดไปแล้วลิ้นจะพันกัน <laughs> เนาะ มาดูเดือนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกร โอ้ my gosh คุณได้ judgment judgment แล้วก็ king นะคะ king of wands แล้วก็ Stäbe ไพ่ เจ็ดไม้เท้านะคะกำลังสงสัยว่าอ๋อนึกว่าภาษาเยอรมันจริงๆมันอยู่4ภาษาในนี้ เดือนนี้นะคะ การงานของคุณจะได้รับการส่งเสริมให้มันแบบปังไปมากๆเลย จะทำอะไรลงมือได้ แต่คุณต้องตัดสินใจและต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวของคุณเองนะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณทำเรื่องส่งออกนำเข้าเกี่ยวกับชาวต่างชาติ หรือบริษัทชาวต่างชาติ คุณ จะมีโอกาสได้พัฒนาแล้วก็ งานไม่ง่าย งานเยอะ มีเรื่องให้รับผิดชอบเยอะ แต่มันก็ถือว่าดีนะคะ แต่มันมี7ไม้เท้าไพ่บอกว่า มันก็มีคู่แข่งค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี condition ที่คุณจะต้องแก้ไข ต้องค่อยๆคลี่ปมไพ่เลข7ตัวนี้จะไม่เหมือนของเซตอื่นนะคะ จะเป็นเงือกติดอวนอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่ามันมีทางไปแต่คุณต้องไปให้ได้ challenge ค่อนข้างเยอะ ความรับผิดชอบเยอะมาก แต่ถ้าคุณทำผ่าน ซึ่งน่าจะผ่านนะจากไพ่ดูแล้ว negative เอ้ย positive มากๆ นั่นหมายความว่าคุณจะสามารถแบบเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือได้มีโอกาสจากตรงนี้โปรโมทไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ หรือบางคนนะบางเซตอาจจะมีการดูงานไปต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล หรือมีประชุมสัมมนาแบบ seminar international อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคนที่สมัครงานไพ่บอกว่าไพ่ The Sun นะคะ มีโอกาสบอกแล้วว่าได้แน่ๆ คนที่สมัครงานรอเรียกตัวสัมภาษณ์ไปแล้วหรือขึ้นบัญชีอะไรแล้วเนี่ยนะคะไพ่ว่าไม่เกิน1เดือนน่าจะมีโอกาสได้งานนี้คุณจะได้ข่าวดีมากๆ สมัครวีซ่าสมัครอะไรที่มันเกี่ยวกับต่างประเทศ สิ่งที่คุณรอคอยทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ แต่ไม่ใช่ง่ายๆนะ มันต้องทุ่มเทเต็มที่ challenge ขึ้นมาแล้วจะได้นะคะ นักเรียนนักศึกษาเช่นกัน คุณจะรู้สึกว่าเรียนอะไรช่วงนี้ก็จะจำง่ายกว่าปกติ แต่คุณต้องลงมือทำและจำและลองฝึกฝนนะคะ พอลงมือทำปุ๊บมันจะแบบโหดีมากๆเลย อ่ะมาดูเรื่องการเงินกันบ้าง การเงินนะคะไพ่ Queen of Pentacles นะคะโอ้10ถ้วย แล้วก็1ถ้วย อันนี้ก็ปัง อันนี้ก็ดีดีแบบสุดๆ คุณคะ มีเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคใหญ่ๆเลยอะความรักก็ดี เราเห็นถึงแบบบางบ้านมีเรื่องสินสอดแต่งงาน อะไรเงี้ยได้ด้วย หรือว่ามรดกตกทอดจากผู้หลักผู้ใหญ่ พูดถึงทางบ้านก่อนนะ บางคนได้รับโอนรถโอนบ้านมีโอกาสนะคะ หรือคุณจะซื้อบ้านหรือจะทำอะไรเป็นของตัวเองลงทุนกิจการอะไรอย่างเงี้ยมันได้หมดเลย ยื่นกู้ก็ได้รับการอนุมัติดีสุดๆ แล้วฉันถามทุกคนก็จะมีเนี่ย ถูกเลขถูกหวยไหมคะ ไพ่ The Fool ขึ้น เล็กๆน้อยๆสำหรับบางคนอาจจะมีโอกาสไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จะมีโชคในด้านนี้ แต่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็พอจะได้อยู่ นะ แล้วก็บอกเลยว่าเดือนนี้เงินปังมากๆอ้ออีกอย่างหนึ่งนอกจากว่าคุณจะได้รับทรัพย์ไปแล้วบางครั้งทรัพย์สินของคุณมันก็คือการเอาเงินของเราไปแลกมา อย่างที่บอกว่าบางคนได้ของแบรนด์เนมได้อะไรมา หรือบางคนไปซื้อของแพงๆเลยอะแต่มันก็ ดีกับเราดีต่ออนาคตเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูสุขภาพและการเดินทางกันบ้าง สุขภาพเดือนนี้ให้คุณต้องระวัง 5 เหรียญ ขาดอาหารขาดแร่ธาตุแล้วก็ขาดวิตามินแปลกจังเลยทำไมมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องได้รับอาหารบำรุงสมองบำรุงสายตาอะไรอย่างเงี้ยนะ ใครที่รู้สึกว่าง่วงๆบางครั้งคาเฟอีนอย่างเดียวไม่ได้มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องขาดแร่เหล็กแร่ธาตุอะไรบางอย่างต้องลองเช็คดีๆนะคะหรือว่ากินอาหารหนักไปทางแบบใดแบบหนึ่งกินอาหารเดิมๆขาดอะไรไปบางอย่างเนี่ยต้องเช็คสุขภาพอยู่ปกติจะไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าเดินทางหรือว่าขยับเนี่ยคุณจะเริ่มเกิดอาการหน้ามืดคุณจะเห็นจากตรงนั้นเนาะต้องดูแลตัวเองด้านนี้ด้วย แล้วก็การเดินทางมีนะบอกแล้วว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางไปที่ไหนสักแห่ง ราบรื่นดี มีทั้งคนที่เดินทางถ้าเดินทางมีคนที่เดินทางไกลออกไปแล้วก็มีคนที่เดินทางกลับมาถึงเวลานะคะมีคนไปมาหาสู่หรือว่าจะได้เจอคนที่รอคอยเดินทางไปหาเขาเขาเดินทางมาหาเราราบรื่นดีไหมไพ่บอกว่า มันอาจจะขลุกขลักขลุกขลักนิดหน่อยมีบางเรื่องที่ต้องแก้ไข รถไม่โอเคหรือต้องเอารถไปซ่อมก่อนหรือว่าซื้อตั๋วแล้วไม่ได้ซื้อแล้วไปด้วยกันหลายคนแยกโดนแยกที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะได้เดินทางสมใจค่ะ เดี๋ยวมาดูความรักกันเนาะ เมื่อกี้ต้องพอสนะคะเพราะว่าสับไพ่นิดนึงเอาไพ่ดีๆกลับคืนไปเดี๋ยวจะหาว่าอ๋ออะไรนะ มาดูคนโสดกันบ้าง โสดแบบโสดสนิทนะคะคุณได้ไพ่ Temperance ไพ่ Danger ตัวนี้เป็น จริงๆเป็นเหมือน The Tower นะคะแล้วก็เป็นไพ่ The Lover มาแล้วค่ะความรักมาแน่ๆแต่ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าคนเดิมคนที่เคย มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเลิกกันไปจบไม่ค่อยสวยหรืออะไรบางอย่างมีโอกาสที่จะวนกลับมาค่ะมันตัดไม่ขาดนะมันเลิกไปแล้วก็ยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คาราคาซังกันอยู่เดือนนี้จะวนเข้ามาแต่จะอยู่ยาวแค่ไหนอยู่ที่คุณละกันมันจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่แต่ว่า ต้องระวังนิดนึงนะคะเช็คดีๆว่าเคยเกิดปัญหาอะไรบางอย่างความรักยังมีเยื่อใยความรักอยู่แน่นอนแต่ว่าปัญหาที่เคยเกิดขึ้นก็ยังไม่ได้ไปไหนนะต้องดูแลต้องเช็คตัวนี้ดีๆนะคะ แล้วก็ โอเคเป็นเดวิลขึ้นมาด้วยการกลับมาครั้งนี้นะคะของเขา อันนี้นะการกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะอาจจะไม่ได้ โสดสนิทหรือว่าไม่ได้แบบนั้นเขาอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วหรือว่า เลิกสมมติเขาเลิกกับเราไปแล้วไปเจออีกฝ่ายนึงอะไรเงี้ยแล้วแบบกลับมา หรือว่าคนที่เข้ามาใหม่ๆก็ตามเนี่ยเขาจะไม่ได้โสดสนิทเขาจะมีคนคุยหรือว่าแฟนเก่าที่ยังคาราคาซังแล้วก็เข้ามาหาเราดังนั้นเช็คดูดีๆนะคะไม่ว่าคนนั้นที่จะเข้ามาจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าเช็คประวัติให้แน่ว่าเขาโสดจริงใช่ไหมไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาคนโสดอย่างเราอะโสดสนิทมันจะกลายเป็นเรื่องคาราคาซังเรื่องมือที่3มันจะพันกันอีรุงตุงนังนี่ต้องระวังนิดนึงนะคะแต่ว่ามันอาจจะเป็นหมายความว่าเขาเป็นคนขี้หึงก็ได้อ้อ หรือหมายความว่ามีคนที่เป็นเพศเดียวกับเราเนี่ยเข้ามาอยากจะสานสัมพันธ์นะคะคนโสดเดือนนี้เสน่ห์แรงแบบแปลกๆส่วนคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว สถานการณ์นะคะไพ่บอกว่า4ดาบ King of Swords แล้วก็ The Lover มาต่อเรื่องความรักนะคะชาวราศีมังกรไพ่ความรักของคุณรอบนี้คุณได้ Temperance คุณได้ Devil นะคะแล้วก็ The World สิ่งหนึ่งที่เราเห็นอันดับแรกสิ่งที่ไพ่บอกมีโอกาสที่จะเป็นคนรักเก่าวนกลับมาหานะคะ ซึ่งอาจจะไม่รู้ว่าคราวที่แล้วจบกันไปสวยไม่สวยไหมแต่รอบนี้มีโอกาสที่จะวนกลับเข้ามาแต่ต้องเช็คดีๆนะคะว่าเขามีใครหรือเปล่าช่วงที่ห่างหายไปกลับมาเนี่ยกลับมาโสดจริงไหมหรือว่าทะเลาะกับอีกฝั่งนึงแล้วพยายามจะกลับมาคืนดีกับเรามันจะมาแบบหวานอมขมกลืนคิดถึงกันก็จริงแต่มันก็ มาไม่ค่อยโปร่งใสอันดับที่1เรื่องที่2ก็คืออาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลคนที่เป็นชาวต่างชาติคนที่เจ้าชู้เจ้าชู้เพลย์บอยอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะมีโอกาสที่จะเข้ามาหาเรานะเจอกันจากการเดินทางหรือว่าแค่ฉาบฉวยบางสิ่งบางอย่างหรือความเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะขยับเปลี่ยนแปลงก็จะมีโอกาสได้คุยได้เจอกันแล้วก็เข้ามา ช่วงนี้นะเราอยากจะให้ชาวราศีมังกรที่โสดอยู่เช็คดีๆไม่ว่าจะคนใหม่หรือคนเก่าที่เข้ามาว่าเขาโสดสนิทเขาโอเคไหมหรือว่าเขาเป็นคนที่มีแนวโน้มจะใช้ความรุนแรงหรือเปล่ามันมีโอกาสเหมือนกันนะคะบางทีเวลาเขารักเขาชอบอะไรมากๆเขาหึงเขาหวงเนี่ยดูดีๆว่าเขา nice เขาดีกับเราไหมหรือไม่ใช่แบบทะเลาะกันทีตบทีอะไรเงี้ยขอให้เช็คตรงนี้ให้มั่นใจนะคะมีเวลาค่อยๆดูไปเนาะทีนี้ส่วนคนที่มีคนคุยอยู่ ยังไม่ใช่เป็นแฟนกันแต่เป็นคนคุยนะคุณได้4ดาบKing of Swords แล้วก็ The Lover มันเป็นความรักที่อีหลักอีเหลือรักกันอยู่แต่ว่าก็ทะเลาะเดือนช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องบางเดือนนี้บางทีก็งอนกันแล้วก็หายไปเดี๋ยวก็วนกลับมาด้วยการประชดประชันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ไม่หายไปไหนไม่เลิกรานะคะก็ยังจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ต่อเรื่อยๆแต่มันก็จะมีเรื่องให้หงุดหงิดหัวใจทั้งเดือนเลยอ่ะบางทีหายบางทีประชดบางทีแอบหึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แต่สุดท้ายแล้วก็ยังวนๆเวียนๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ เรียกว่า เขาก็ไม่กล้าจะไปไหนจากเราอะถึงจะโกรธจะงอนจะประชดโดนเราด่าแค่ไหนสุดท้ายเขาก็จะวนกลับมาไม่รู้เป็นอะไรยังไงชอบแนวนี้แต่ว่าก็ดังนั้นไม่ต้องห่วงสิ่งที่อยากจะให้เพลาๆหน่อยคืออีโก้หรือว่าการประชดประชันอันนี้ขอให้เบาๆลงนะคะ มาดูคนที่ เมื่อกี้จริงๆจะถามว่าคนที่รอคอยใครอยู่ไพ่บอกกันนะว่ามีโอกาสที่คนเก่าจะกลับมาดังนั้นเราข้ามไปดูคนมีคู่นะคะคนที่มีแฟนแล้วคุณได้3ไม้คุณได้ ไพ่หมายเลข3ไพ่ The Empress นะคะแล้วก็ไพ่หมายเลข2ดาบและไพ่ Wheel of Fortune ไพ่บอกว่าความรักของคุณมันจะดูเรื่อยๆสบายๆบางทีมันก็ดู เหนื่อยๆนะคะช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่หงุดหงิดหงุดหงิดกันหน่อยบางทีจะมีเงินงอนต้นเดือนค่อนข้าง happy นะคะแต่ว่า happy แบบที่อาจจะเป็นแนวอึดอัดนิดนึงนะคะมีการที่คนรักของเราหรือว่าเราเนี่ยไปครอบงำครอบคลุมดูแลใส่ใจจนเหมือนคุณแม่ครั้งหนึ่งหรือแบบเธอเป็นผู้ปกครองฉันหรออะไรเงี้ยแต่ก็ดีนะเขาดูแลกันดีช่วงกลางๆจะเหนื่อยๆหน่อยแล้วก็วนกลับมารักกันเหมือนเดิมความรักไปเรื่อยๆค่ะค่อนข้างดีเลยแหละมีปากเสียงกันบ้างตามประสาคนรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครที่ยังไม่เปิดตัวจะมีโอกาสมาเปิดตัวช้าๆหน่อยจะเป็นการที่ค่อยๆมีคนรู้จัก ค่อยๆพูดไปก็จะเริ่มมีตัวตนในสังคมของเราหรือแฟนของเรานะคะอ้อ อีกอย่างหนึ่งใครที่แต่งงานมานานหรือแต่งงานมาสักพักแล้วมีโอกาสที่จะท้องนะคะแต่อยากจะให้คุณเช็คสุขภาพดีๆเพราะว่ามันมี2ดาบขึ้นถ้าความบางทีความเครียดหรืออย่างเงี้ยบางทีอาจจะตั้งครรภ์แล้วก็ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอะไรเงี้ยอาจจะให้มีปัญหาได้หรือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ตั้งใจจะตั้งครรภ์ไม่ตั้งใจว่าจะมีบุตรต้องดูแลควบคุมตัวเองดีๆนะเพราะว่าหมายเลข2คือมันมีโอกาสที่จะเสี่ยงขึ้นมานะ ส่วนคนที่มีปัญหาหนักๆจะเลิกไม่เลิกแหละแล้วอันนี้คือมาถึงขีดสุดแล้วเดือนนี้ทางออกของคุณ เดวิลนะคะ ก็ ไพ่บอกว่า มันมีโอกาสที่ เลิกไหมไพ่บอกไม่เลิกเพราะมันยังมีผลประโยชน์จะเป็นผลประโยชน์ที่ไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่เป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรที่สร้างมาด้วยกันหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าจะแตกหักแบบเลิกรากันเลยไหมไพ่บอกว่ามันมีอาการมันมีแค่การแบบถอดใจพอแล้วแต่ว่าจะในเรื่องในความสัมพันธ์ยังไม่ตัดขาดกันซะทีเดียวแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคุณจะรู้สึกว่าช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเดือนหน้ามาดูทีว่าจะเป็นยังไงคำแนะนำสำหรับเดือนนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่าเมื่อกี้ของคนโสดนะหยิบขึ้นมาเป็นไพ่แฮงแมนนะคะซึ่งมันก็คือ เรียกไพ่ผิดแต่ว่าอ่านถูกนะ เดือนนี้นะคะไพ่อยากให้คุณพักผ่อนผ่อนคลายสบายใจสบายใจแล้วก็ใครที่เคยเล่นดนตรีร้องเพลงชอบทำกิจกรรมอะไรพยายามเอากลับมาทำหรือแม้กระทั่งงานอะไรที่คุณคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยจะมีโอกาสได้นำกลับมาใช้เดือนนี้จะเป็นเดือนที่อะไรต่างๆเก่าๆเดิมๆแม้กระทั่งความรักหรือการงานจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งและคุณจะได้มีโอกาสแก้ไขทำให้มันดีขึ้นค่ะเดือนนี้ไพ่